นะคะมาที่ on fours เลยนะคะ มือตรงกับไหล่เข่าตรงกับสะโพกค่ะ หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้า หายใจออกแล้วโก่งหลัง หายใจเข้าแอนหลังแล้วเงยหน้า หายใจออกแล้วโก่งหลัง หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้า หายใจออกโก่งหลัง หายใจเข้าแอนหลัง หายใจออกโก่งหลัง หายใจเข้าแอนหลัง หายใจออกโก่งหลัง หายใจเข้านำเข่าขวามาใกล้หน้าผากหายใจออกถีบไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ลดตัวลงมาเลยนะคะ มือสองข้างไว้ในข้างหน้าอก ศอกติดตัวหายใจเข้า หายใจออกแล้วยกตัวขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค คราวนี้วางศอกขวาไว้ที่ด้านหน้า มือซ้ายไว้ที่ด้านข้างค่ะ หายใจเข้า หายใจออกแล้วยกขาขวาขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับข้างค่ะ ศอกซ้ายไว้ที่ด้านหน้า มือขวาไว้ด้านข้าง หายใจเข้า หายใจออกแล้วยกขาซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค คราวนี้ยกตัวขึ้นมานะคะ ก้าวเท้าซ้ายมาไว้ที่ด้านหน้าค่ะ นิ้วเท้าขวาจิกพื้นแล้วยกเข่าขวาขึ้นมา เบลส์ขึ้นลงค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กระโดดสลับข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กระโดดสลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กระโดดสลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คราวนี้เรายกตัวขึ้นมานะคะ หายใจเข้าขาขวาตรงออกแล้วก็งอค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ งอเข่าขวาค้างไว้แล้วยกแขนสองข้างขึ้นมา หายใจเข้าออกค่ะ ทีนี้หายใจเข้า หายใจออกแล้วก็งอเข่าซ้ายลงนะคะ หายใจเข้ากลับขึ้นมาพนมมือ แล้วยกขาซ้ายขึ้น หายใจออกวางเท้าซ้ายลงนะคะ ยกแขนสองข้างขึ้นงอเข่าค่ะ หายใจเข้า หายใจออกวางเท้าซ้าย ยกแขนงอเข่า สามค่ะ หายใจเข้า หายใจออกวางเท้า ยกแขนงอเข่า สี่ หายใจเข้า หายใจออกวาง งอ ยก ห้า หายใจเข้า หายใจออก หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค คราวนี้นะคะ มาที่ตรงกลางนะคะ แล้วเราหันเท้า หันหน้ามาที่ข้างเสื่อเนาะ หันเท้าสองข้างไปด้านข้างค่ะ อาจากนั้นนะคะ ส้นเท้าเราสองข้างเฉียงเข้ามานะคะ เอามือประสานไว้ที่ด้านหลังค่ะ หายใจเข้าขมิบก้นด้วยนะคะ หายใจออกแล้วก็งอลงค่ะ หนึ่ง หายใจเข้าขมิบ หายใจออกแล้วก็งอค่ะ สอง หายใจเข้า หายใจออก สาม หายใจเข้า หายใจออก สี่ หายใจเข้า หายใจออก ถ้าใครใส่บีสตรองก็เก่งต้นขานะคะ เวลาลง ขึ้นลง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทีนี้เรางอเข่าค้างไว้นะคะ จากนั้นนะคะเราเลื่อนสะโพกไปมาค่ะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคคราวนี้เรายืดขึ้นมาจากนั้นเราหันหน้าไปด้านหลังเสื่อ เข่าชี้ตรงไปด้านหน้าหันสะโพกให้ขนานกับหน้าเสื่อยกส้น เท้าขึ้นมานะคะ หายใจเข้าขาซ้ายตรงออกงอค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคราวนี้นะคะหายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้นมาค่ะ หายใจออกงอเข่านะคะหายใจเข้าพนมมือแล้วก็ยกขาขึ้น ลีนตัวมาด้านหน้านะคะ กลับมาหายใจเข้าวางเท้างอเข่า หายใจออก ยืดตัวมาด้านหน้านะคะแล้วก็ยกขาขวาขึ้น สองหายใจเข้า หายใจออก สามหายใจเข้า หายใจออก สี่หายใจเข้า หายใจออก ห้าหายใจเข้า หายใจออก หก เจ็ด แปด เก้า สี่ สิบ โอเคคราวนี้วางเท้า กลับมานะคะแล้วก็หันไปที่ข้างเสื่อใหม่นะคะ จากนั้นค่ะหายใจเข้าเท้าสองข้างเราเหยียดนะคะส้นเท้าชี้เข้ามาค่ะ เอามือสองข้างประสานไว้ที่ด้านหลังนะคะ หายใจออกนะคะขมิบเหมือนเดิมนะคะเกร็งต้นขาแล้วก็งอเข่า จากนั้นนะคะหายใจเข้าออกค่ะเลื่อนไปมาค่ะ สาม สี่ ห้าทีนี้หายใจเข้าอยู่ตรงกลางค่ะ หายใจออกศอกขวาไปแตะเข่าขวาค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค คราวนี้นะคะ เราอยู่ตรงกลางนะคะ จากนั้นนะคะ หายใจเข้าเรายืด ขาสองข้างขึ้นนะคะ ยกแขนขึ้น หายใจออกแล้วก็ลดลงนะคะ เอามือสองข้างมา ประสานอย่างนี้นะคะ แล้วก็งอเข่า แล้วยกส้นเท้าขึ้น หายใจเข้ายืดขึ้นค่ะ หายใจออกงอเข่าค่ะ แล้วยกส้นเท้า หายใจเข้า หายใจออก สาม หายใจเข้า หายใจออก สี่ หายใจเข้า หายใจออก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ยกส้นเท้าค้างไว้ หายใจเข้าออกนะคะ จากนั้นนะคะ เอามือสองข้างไว้ที่สะโพกนะคะ หายใจเข้าลดเท้านะคะ แล้วก็สลับค่ะ ยกส้นเท้าขึ้นนะคะ สลับข้างสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห ยืดขาสองข้างนะคะ วางมือ แล้วก็ก้าวเท้าขวาไปด้านหลัง ยกสะโพกขึ้น downward facing dog หายใจเข้ายืดตัวไปด้านหน้าเป็น plank ค่ะ หายใจออกจัตุรังกา หายใจเข้าเปิดหน้าอกขึ้น หายใจออกนิ้วเท้าจิกพื้นยกสะโพกขึ้น downward facing dog หายใจเข้าออกค่ะ พักในท่า down dog นะคะ หายใจเข้าลึกออกยาว จากนั้นก้าวเท้าขวาไว้ด้านนอกมือขวานะคะ แล้วเราก็ bounce ขึ้นลงค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตั้งเข่าซ้ายลงนะคะ งอเข่าซ้ายแล้วก็ให้มือขวาจับที่ข้อเท้าซ้าย เปิดหน้าอกขึ้น วางมือสองข้างลงค่ะ ก้าวเท้าขวาไปด้านหลังยกสะโพกขึ้น ก้าวเท้าซ้ายไปที่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ bounce ขึ้นลงค่ะ ตั้งเข่าขวาลงนะคะ มือซ้ายจับที่ข้อเท้าซ้าย วางมือสองข้างลงก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลังยกสะโพกขึ้น downward facing dog หายใจเข้าลึกออกยาว วางเข่าสองข้างลงค่ะ นิ้วเท้าจิกพื้นนะคะ มือสองข้างจับที่ข้อเอ้ยมือขวาจับที่ข้อเท้าหายใจเข้าหายใจออกยกแขนซ้ายขึ้น ดันสะโพกไปด้านหน้า แล้วลดลงสลับข้างมือซ้ายจับข้อเท้ายกแขนขวาขึ้น ดันสะโพกไปด้านหน้าสอง ลดค่ะ สลับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วดันสะโพกไปด้านหน้าค้างไว้นะคะ เปิดหน้าอกขึ้น อ่าถ้าไหวนะคะ ให้เงยหน้าขึ้น ถ้ายังไหวอยู่ให้เหยียดเท้าสองข้างออกไป หายใจเข้าออกค่ะ จากนั้นเอามือมาที่หลังค่ะ แล้วก็ทำตัวกลับมานะคะ forward fold โอเค คราวนี้เรายืนขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ตัวติดหน้าขามือจับข้อเท้าหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ยืดขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ลดลงมาค่ะ คลายแล้วนะคะ คราวนี้นะขอกอดเข่าขาซ้ายเอาเข้ามาค่ะ แล้วก็สวิงไปมา สลับข้างค่ะ โอเค แล้วก็ลดลงมานะคะ กอดเข่าสองข้างไว้นะคะ เท้าสองข้างชี้ขึ้นเพดาน แขนขวาเปิดไปมือซ้ายจับเข่าหายใจเข้า หายใจออกเข่าไปทางซ้ายหันหน้าไปมองที่มือขวา หายใจเข้ากับเข่ากลับมามือขวาจับเข่าแขนซ้ายเปิดออก หายใจออกเข่าไปทางขวาหันหน้าไปมองที่มือซ้าย หายใจเข้านำเข่ากลับมา เท้าสองข้างชี้ขึ้นเพดานมือจับที่ข้างเท้าด้านใน กลิ้งซ้ายกลิ้งขวากลิ้งไปมาให้เข่าแตะพื้น เหยียดขาสองข้างไป มือสองข้างไปด้านข้างลำตัว เปิดฝ่ามือขึ้นหลับตาและผ่อนคลาย ผ่อนคลายสบายๆ หายใจเข้าออกนะคะ และเมื่อพักผ่อนเพียงพอแล้วนะคะ สามารถตะแคงตัวมาทางขวา กดฝ่ามือแล้วก็ลุกขึ้นมานั่งค่ะ เย่ เป็นไง เป็นไง มาเรามาขำปิดท้ายกันเถอะนะคะ ขำขำกันนะ คิดถึงโยคะหัวเราะมาก อ่า ยกแขนสองข้างขึ้นนะคะ หายใจเข้า แล้วก็ขำค่ะ <laughs> อ่า อีกรอบที่สองนะคะ หายใจเข้า <laughs> รอบที่สามค่ะ หายใจเข้า <laughs> มีคนในบ้านขำตามด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคน วันนี้นะ ใครที่เมื่อไหร่ที่พลังตก เมื่อไหร่ที่รู้สึกแย่เราก็ขำนะคะ อันนี้ต้องขอบคุณครูเก๋นะคะ ครูเก๋โยคะหัวเราะนะคะ ไปติดตามครูเก๋ได้นะคะ คือเสียงหัวเราะ อ่ะ ลองพิมพ์มากันหน่อยนะคะ ว่าทุกคนแบบว่า ฝึกโยคะเนี่ยมีจุดประสงค์อะไรนะคะ หรือออกกำลังกายเรามีจุดประสงค์อะไรนะคะ ใครแบบเอออยากหุ่นเฟิร์ม สุขภาพดี แข็งแรง มีความยืดหยุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ลองพิมพ์กันมานะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เย้ ใครยังไม่ได้ร่วมกลุ่ม Open Chat โยคะใบบุตรนะคะ ไปขอเข้าร่วมฟรีได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ จะได้รับแจ้งตลอดนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย